นะครับมาขอ มาขออ่าสร้างเสริมประสบการณ์นะครับมาขออ่าขึ้นเวทีคือว่านะครับเป็นน้องใหม่นะครับมาเก็บประสบการณ์นะครับคิดว่าสมัยนั้นน้องชัยเป็นหมอลำไหม นี่ล่ะเป็นสิ่งนี้ล่ะนะครับจนถึงสมัยนี้นะครับเมื่อนี้เปิดโอกาสให้น้องสาวนะครับเดี๋ยวผมบอกครับน้องเลยกันแล้วกันเนาะ
เห็นสาบตา ที่อายมันกับน้องปีกาย สินสอดผ้าไทยทองสองบาทค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขนจะสองปีกว่าแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ ไอเปลี่ยนที่ทา หรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นวันให้น้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ถามใครได้วันแล้วบอกคือหาคำตอบบ่พอ ให้แต่รออายมาร่วมทาง